อ่าโอเคนะครับนะ อ่า ได้อธิบายคร่าวๆแล้วนะครับในส่วนของหลักการใช้งานต่างๆนะครับนะลักษณะของ เมนูต่างๆนะครับนะคุณสมบัติต่างๆของ Microsoft PowerPoint นะครับนะ คุณครูอาจจะผ่านตามมาได้บ้างนะครับนะไม่ได้ยากนะครับนะเราเน้นนำไปใช้ได้จริงนะครับนำไปสอนเด็กนะครับนะสร้างชิ้นงานไม่จำเป็นต้อง ซับซ้อนหรือยุ่งยากนะครับนะเน้น ภาพประกอบนะครับนะที่สร้างจุดสนใจแล้วก็ เน้นในส่วนของตัวหนังสือนะครับนะที่ น่าอ่านนะครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปสร้างงานนำเสนอได้เลยนะครับนะอ่ะคลิกไปที่โปรแกรม PowerPoint ครับ อ่านะครับนะเดี๋ยวนะครับนะเราจะสร้างรูปแบบของ PowerPoint นะครับนะโดยตั้งค่าในกระดาษให้เป็นแนวตั้งนะครับนะขนาดเท่า เอ สี่ นะครับผมอ่าโอเคเมื่อกี้ดับเบิลคลิกมาสองครั้งนะครับนะขออนุญาตลบนะครับผม อ่าโอเคนะครับเมื่อมาหน้านี้คุณครูก็ไปที่งานนำเสนอเปล่าเลย นะครับนะเมื่อปรากฏเป็นหน้านี้นะครับนะเดี๋ยววันวันนี้นะครับนะคุณครูแคนจะสอนในส่วนของหน้าปกนะครับนะเพราะว่าการจัดเรียงเนื้อหาต่างๆนะครับนะได้จัด อ่าเป็นคลิปวิดีโอต่างๆนะครับคุณครูสามารถดูเป็นแบบอย่างแนวทางได้นะครับนะแต่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับนะอยู่ที่รูปแบบการจัดของครูเลยอ่ะโอเคครับ เมื่อมาหน้านี้มีอ่ามีลักษณะของเมนูเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะอ่ะให้เรากดไปที่ออกแบบนะครับนะออกแบบ อ่าหลังจากนั้นได้กดมาที่ออกแบบแล้วนะครับนะด้านขวามือนะครับนะขนาดสไลด์นะครับนะอ่ะให้กดเลยนะครับนะและทีนี้ ให้กดไปที่ขนาดนะครับนะสไลด์แบบกำหนดเอง อ่านะครับนะเมื่อขึ้นมาหน้านี้นะครับนะให้คุณครูนะครับนะไม่เอาแบบกว้างแบบหน้าจอนะครับนะเพราะเราจะใช้ขนาดเป็น เอ สี่ นะครับนะคุณครูคลิกตรงนี้เลย อ่าเลือกกระดาษเป็น เอ สี่ นะครับนะตอนนี้ยังเป็นแนวนอนอยู่นะครับเลือกเป็นแนวตั้งนั่นเองนะครับนะอ่านะครับแล้วก็กดตกลงนะครับนะเมื่อขึ้นมาว่าอ่าคุณกำลังปรับมาตรอ่ามาตราส่วนนะครับนะเป็นสไลด์ใหม่นะครับต้องการขยายนะครับนะของเนื้อหาของคุณให้ใหญ่สุดหรือปรับตามอัตราส่วนนะครับเนื้อหาลดลงเพื่อให้แน่ใจว่าใส่ลงได้พอดีนะครับนะตรงนี้ก็คุณครูไม่ต้องกังวลนะครับนะให้เลือกอ่า ในส่วนของของของการ ให้พอดีนะครับนะอ่ะทีนี้เราจะได้แล้วเป็นในลักษณะของอ่าเฟรมนะครับนะเฟรมเอกสารแบบแนวตั้งนะครับนะทีนี้ แนวตั้งขนาด เอ สี่ นะครับนะทีนี้ส่วนตรงนี้ข้อความคุณครูจะเลือก ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับนะแต่ว่าคุณครูอ่าครูแค่เลือกไม่ใช้นะครับนะให้ครูถ้าไม่ใช้ครูให้ให้คุณครูคลิกนะครับหลังจากนั้นกด ลบไปเลยนะครับกดลบไปนะครับนะทั้งสองส่วนนะครับนะทั้งหัวข้อเรื่องแล้วก็หัวข้อเรื่องย่อนะครับนะหลังจากนั้น นะครับนะในส่วนของครูแคนนะครับครูแคนได้ เตรียม ไฟล์รูปนะครับนะต่างๆไว้แล้วนะครับนะคุณครูเดี๋ยวคุณครูแคนจะ ทิ้งทิ้งวิดีโอไว้ให้นะครับในกรณีของการ ลบ พื้นหลังนะครับนะให้เปลี่ยนเป็นภาพโปร่งใสนะครับนะหรือว่าไฟล์ พี เอ็น จี นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวจะนำไปดูว่า เราสามารถ ไปหารูปแบบของการ์ตูนหรือว่าสื่อต่างๆนะครับที่เป็นภาพต่างๆจากไหนได้บ้างนะครับนะอ่ะแต่ตอนนี้มาดูก่อนนะครับนะมาดูในส่วนของการ การสร้างงานนำเสนอนะครับนะอ่ะโอเคนะครับทีนี้เราก็ไปแทรกนะครับนะไปแทรกก่อนนะครับจัดวางรูปแบบคุณครูก็ เข้าไปส่วนที่แทรกนะครับนะ ข้อความยังไม่ใส่นะครับนะไปที่แทรกนะครับมันจะขึ้นในกรณีของรูปภาพออนไลน์กับอุปกรณ์นี้นะครับนะก็คือใน ไฟล์ภาพนะครับนะในโน้ตบุ๊กของครูเองนะครับนะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปคลิกครับ อ่าโอเคนะครับนะครูแคนได้จัดวางไฟล์ไว้นะครับนะในโฟลเดอร์นะครับนะออกแบบหลักสูตร PowerPoint นะครับนะ อ่ะนะครับนะพื้นหลังสุดนะครับนะคุณครูแคนเลือกเป็นในลักษณะของเนื้อหาที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะวันนี้คุณครูแคนจะสร้างนะครับงานนำเสนอในรูปแบบของ อ่าเกี่ยวกับ อาหารนะครับในเรื่องของอาหารและสารอาหารนะครับนะให้คุณครูดับเบิลคลิกเลย อ่านะครับนะทีนี้มันจะเป็นในรูปรูปแบบนะครับนะไฟล์ภาพมานะครับนะอ่าเป็นแนวนอนคุณสามารถกดนะครับนะเปลี่ยนนะครับนะจากส่วนนี้ก็ได้คุณครูหมุนนะครับนะอ่านะครับนะหรือว่าถ้ามันยุ่งยากนะครับนะมันยุ่งยากโอ้ย อ่ามันยุ่งยากนะครับนะคุณครูก็สามารถที่จะ อ่านะครับนะ อ่าสังเกตจาก การจัดแนวนะครับนะโดยการหมุนนั่นเองคุณครูคลิกเลยนะครับนะหมุนไปทางทางซ้ายมือหรือขวามือก็ได้นะครับโอเคเลือกเป็นทางขวามือนะครับเก้าสิบองศานะครับนะหลังจากนั้นดึงนะครับนะดึงภาพนะครับนะให้เต็ม เฟรมพอดีนะครับนะ อ่าโอเคอาจจะมีส่วนเหลื่อมล้ำนะครับนะคุณครูก็จัดรูปแบบให้พอดีนะครับผม ให้พอดีนะครับ อ่าเราสามารถดึงทั้งแนวตั้งแนวนอนได้เลยนะครับผมอ่ะ เมื่อได้ไฟล์ภาพนะครับนะที่เป็นรูปแบบของพื้นหลังนะครับนะที่เราต้องการแล้ว นะครับนะเราก็อ่ะ อ่ะก็จะแทรกนะครับนะแทรกในส่วนของอ่าของของของพื้นหลังนะครับนะเพื่อมาตัดกันกับกับไฟล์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 ในส่วนนี้นะครับนะอ่ะโอเค เดี๋ยวคุณครูแคนไปเลือกนะครับนะ อ่าแทรกรูปร่างนะครับนะรูปร่าง อ่ะเอาเป็น อ่านะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับนะมุมมนนะครับนะหลังจากนั้นเราลากเลยครับ ลากเลย นะครับนะ อ่ะทีนี้ เมื่อได้นะครับนะเมื่อได้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาเราก็จัดนะครับนะ อ่านะครับนะจัด จัดวางนะครับใหญ่เกินนะครับสามารถดึงมุมได้นะครับคุณครูสามารถดึงบริเวณมุมขยายนะครับนะได้ นั่นเองนะครับนะทีนี้สังเกตดูนะครับนะว่าในกรณีของรูปร่างที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบแบบมุมมนนะครับนะจะมีจุดสีเหลืองตรงนี้นะครับคุณครูสามารถดึงนะครับนะเพื่อลบเหลี่ยมนะครับนะ อ่านะครับนะตามความเหมาะสมได้เลยนะครับนะอ่ะครูแคนเลือก อ่าพื้นหลังเป็นยังไงดีเอ่ย อ่าเอาสีที่เหมาะสมนะครับนะอาจจะเลือกเป็นเป็นเป็นสี อ่านะครับเติมสีรูปร่างนะครับอาจจะเลือกอ่า สีนะครับนะที่คุณครูต้องการนะครับมีเยอะแยะมากมายหรือว่าคุณครูอาจจะเลือกสีเพิ่มเติมก็ได้นะครับนะอ่ามีทั้งกำหนดเองแล้วก็มาตรฐานนะครับคุณแคนเลือกเป็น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 ในส่วนของสีส้มดีกว่านะครับนะอ่ะโอเค นะครับเมื่อกี้นะครับนะอ่ะกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับนะสามารถกำหนดนะครับความโปร่งใสได้นะครับนะว่าต้องการความโปร่งใสมากหรือน้อยนะครับนะอ่ะโอเค อ่าโอเคต้องการความโปร่งใสนะครับพอประมาณนะครับ อ่ะโอเคนะครับนะมันก็จะเห็นมองเห็นทะลุผ่านนะครับไปด้านหลังได้ นะครับนะอ่ะโอเคนะครับถ้าเราไม่ต้องการเส้นเส้นกรอบนะครับนะเพื่อให้มันดู smooth ขึ้นคุณครูก็ไปลบนะครับนะนะไปกดที่ไม่มีเส้นเส้นเส้นกรอบนะครับอ่ะโอเค หลังจากนั้นนะครับนะเพื่ออ่าความสร้างนะครับนะจุดสนใจหรือความสนใจแก่ผู้เรียนนะครับนะคุณครูก็ สามารถที่จะแทรกนะครับนะเนื้อหาหรือรูปภาพนะครับนะ เพิ่มเติมที่เกี่ยวเกี่ยวข้องได้นะครับนะ อ่ะ ถ้าคุณครู ต้องการไฟล์ภาพ แทรกภาพนะครับนะในจำนวนที่มากนะครับนะคุณครูสามารถกด Control แล้วก็คลิกไปยังภาพได้นะครับก็จะขึ้นเป็นกล่องข้อความสีฟ้านะครับคลุมภาพอยู่นะครับนะ ครูแคนต้องการทั้งสามภาพนี้ก็กดแทรกเลยครับ โอเค นะครับนะอ่ะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะจัดนะครับนะจัดรูปแบบของของไฟล์ภาพตรงนี้นะครับนะออกเป็นส่วนๆได้นะครับนะ อ่ะลองมาจัดดูนะครับนะ อ่า นะครับนะอ่ะครูแคนจัดเอาไปจัดไว้มุมดีกว่านะครับนะเลือกไปไว้มุม อ่าตรงนี้ไว้ตำแหน่งไหนดีเอ่ยเอาไว้ด้านข้าง นะครับนะ นะเพราะว่าก่อนที่จะทำงานนำเสนอเราก็ต้องวางแผนใช่ไหมครูแคนก็วางแผนคร่าวๆแล้วว่าอยากได้รูปแบบของงานนำเสนอประมาณนี้นะครับนะ อ่ะโอเคนะครับนะเมื่อได้นะครับรูปแบบแล้วนะครับนะทีนี้ถ้าเราใส่ข้อความเลยได้ไหมได้เหมือนกันนะครับนะแต่ถ้าใส่เลยมันจะดูอ่าไม่น่าสนใจเราก็ไป อ่านะครับนะ แทรกนะครับนะรูปร่างต่ออ่าเลือกเป็นวงกลมนะครับ อ่าโอเคอ่ะ คุณครูบางท่านนะครับนะมองว่าเฮ้ย ทำไมวงกลมเราบิดบิดเบี้ยวนะครับไม่สมส่วนนะครับนะคุณครูจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับนะคุณครูดูแถบนะครับเมื่อเรา กดสร้างนะครับนะรูปร่างเสร็จมันจะขึ้นแถบนะครับนะในส่วนของรูปแบบมานะครับนะคุณครูไปดูนะครับขนาดคุณครูสามารถปรับให้เป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับนะหรือว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับนะก็คือเลือกกำหนดด้านแต่ละด้านนั้นให้มีขนาดที่เท่ากันคุณครูเลือกคุณแค่เลือกเป็นสิบห้านะครับ สิบห้าในแนวตั้งแล้วก็สิบห้าในแนว นอนนะครับแล้วก็กด enter เลยนะครับนะทีนี้ถ้าในส่วนของสีขาวสีฟ้ามันมันไม่น่าสนใจนะครับนะเราอาจจะเปลี่ยนเป็นในส่วนที่ตัดกันก็อาจจะเป็นสีขาวนะครับนะคุณครูก็ไปที่เติมสีรูปร่างนะครับนะเป็นสี สีอะไรดี สีขาวนะครับนะอ่าเมื่อกี้บอกไปแล้วในกรณีถ้าให้รูปสร้างดู smooth รูปร่างดู smooth ขึ้นนะครับนะอ่าดูดูดีขึ้นก็ไปกดที่ อ่าไม่มีเส้นขอบนะครับนะเราก็จะได้ทีนี้สังเกตเห็นว่าเมื่อสร้างรูปร่างแล้วมันจะไปทับกับส่วนของของภาพเดิมนะครับนะทำให้อ่าหน้าปก นะครับนะงานนำเสนอของเราไม่เป็นที่น่าสนใจก็ไป ดูมุมบนขวาครับมุมบนขวาการจัดเรียงนะครับนะการจัดเรียงนี้เป็นการลำดับนะครับนะการลำดับนะครับนะการซ้อนทับกันของภาพนะครับนะ อ่าให้คุณครูคลิกที่ รูปร่างรูปทรงหลังจากนั้นกดที่จัดเรียงนะครับนะ อ่านะครับนะทีนี้ให้จัดเรียงกดไปที่ด้านหลังนะครับนะเพราะเราต้องการให้ภาพพื้นหลังที่เป็นรูปผักต่างๆอยู่ด้านหน้านะครับนะอ่าคุณครูก็กดที่ด้าน ด้านหลังเลยอ่ะโอเค อ่านะครับนะอาจหรืออาจจะกดสักสองครั้งนะครับนะอ่าเห็นไหมเมื่อกี้นะครับนะ อีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับนะถือว่าได้แล้วนะครับนะอ่านะครับเราสร้างเพื่อที่จะใส่ข้อความนะครับของเราไปนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับตรงนี้พื้นที่ว่างอยู่นะครับข้างบนเราอาจจะกำหนดเป็นหัวข้อนะครับนะพื้นที่ตรงนี้ว่างอยู่อ่ะ ทำยังไงดีเอ่ยอ่ะสร้างจุดวงกลมนะครับนะเพื่อมาเป็นจุดตัดดีกว่า นะครับนะอ่ะโอเคสมมติอ่ะครูแคนสร้างแล้ว เฮ้ยมันดูไม่ไม่ไม่สวยไม่สวยงามเลยนะครับเราก็สามารถกำหนดมาตราส่วนได้ตรงนี้นะครับนะเป็นเท่าไหร่ดีเป็น สี่ต่อ สี่นะครับนะเพื่อให้มีลักษณะด้านกว้างกับด้านยาวเท่ากันเป็นรูปอ่าลักษณะคล้ายๆเป็นวงกลมที่อยู่ในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองอ่าโอเค ไปที่ปุ่มเติมนะครับนะถ้าปุ่มเติมสังเกตเห็นเป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับแล้วคุณครูก็สามารถที่จะกดได้ เลยนะครับนะอ่ะโอเคเห็นไหมหรือว่าคุณครูอาจจะ คลิกเข้าไปเพื่อเลือกนะครับนะเติมสีต่างๆนะครับนะถ้าไม่เป็นสีขาวก็เป็นสีอื่นๆก็ได้ นะครับผมอ่ะผมเคยเลือกเป็นสีขาว นะครับขอบของเรามันดูไม่ smooth อยู่นะครับก็กดไปที่ไม่มีเส้นขอบนะครับนะจัดวางตำแหน่งให้เรียบร้อยนะครับผม อ่ะโอเคเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเราจะสอนนะครับนะหรือว่าจะสร้างงานนำเสนอเป็นรูปแบบของอาอาหารหลักห้าหมู่นะครับนะหรือว่าอาหารและสารอาหารนะครับนะเราก็อาจจะแทรกเป็นเป็นส่วนของรูปภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ในส่วนของเมนูอาหารต่างๆนะครับนะหมวดหมู่อาหารต่างๆนะครับนะบอกไปแล้วนะครับนะถ้าคุณครูอาจจะคลิกคลิกเพิ่มทีละภาพก็ได้แต่ว่าคุณครูถ้า ไม่อยากให้เสียเวลาคุณครูก็กด Control แล้วก็คลิกเลือก ทุกภาพที่คุณครูต้องการ นะครับนะแล้วก็กดแทรกทีเดียวได้เลยนะครับนะมันก็จะมาในลักษณะแบบนี้นะครับคุณครูก็ คลิกนะครับนะคลิก ตรงตำแหน่งไหนก็ได้นะครับนะแล้วก็คลิกไปยังภาพที่ครูต้องการแล้วก็จัดวางตำแหน่งนะครับนะอ่าโอเค อ่ะวิตามินอยู่ตรงโน้นโปรตีนอยู่ตรงนี้อ่ะไขมันอยู่ตรงนี้ดีกว่า นะครับนะ อ่า ตรงนี้ก็อาจจะเป็นในกรณีของ เกลือแร่แล้วก็คาร์โบไฮเดรตถ้าโปรตีนมีลักษณะภาพที่ใหญ่เกินไปคุณครูก็ไปอ่าคลิกที่ภาพนะครับนะแล้วก็ กดนะครับนะปรับขนาดได้นะครับนะอาจจะเป็นในส่วนของมาตราส่วนห้าต่อห้านะครับนะ อ่ะโอเค นะครับนะเราก็จัดวางลงมาด้านล่างเยอะๆนิดนึง นะครับโอเค อ่าส่วนนี้ได้แล้วนะครับนะ โอเคถ้าภาพใหญ่ไปก็คลิกที่ภาพก่อนทีนี้มุมบนขวาจะขึ้นลักษณะขนาดนะครับคุณครูอาจจะปรับให้เหลือสี่นะครับ อ่าสี่ต่อสี่ นะครับนะคุณครูแต่ก็คลิกก็ได้คลิกทีครับ กด enter เลย โอเค นะครับนะเลือกนะครับนะคุณครูเลือก วางรูปแบบนะครับนะจัดขนาดตามความเหมาะสม ของคุณครูเลย นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ อ่าเห็นไหมหน้าปกงานนำเสนอของเราก็น่าสนใจขึ้นแล้วนะครับนะทีนี้ คุณครูอาจจะมีลักษณะของหัวข้อเรื่องนะครับนะที่เป็นหัวข้อเรื่องใหญ่ นะครับนะหรือว่ายังไงซึ่งคุณครูวันครูแคนวันนี้จะสร้างงานนำเสนอเป็นเอกสารประกอบการสอนนะครับนะเอกสารประกอบการสอนตรงนี้ถ้าเราพิมพ์ไปเลยมันอาจจะดูลักษณะไม่ไม่มีมิตินะครับนะเราก็อาจจะไป ที่ปุ่มแทรกนะครับกดที่ปุ่มแทรกแล้วกดที่รูปร่าง นะครับนะแล้วก็กดที่ เลือกรูปร่างเองเลยนะครับนะตามความเหมาะสมนะครับนะ อาจจะเป็นในส่วนของ ของของของ โอเคเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับนะ นะครับนะแล้วคุณครูก็ ตรงนี้เราอาจจะลบรอยเหลี่ยมใช่ไหมตรงนี้เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมอยู่เราอาจจะลบรอยเหลี่ยมตรงนี้นะครับนะคุณครูให้คุณครูกดนะครับนะเพื่อที่จะสร้าง นะครับนะเป็นหัวข้อเรื่องนะครับ อ่าตรงนี้เราก็สามารถปรับได้นะครับนะปรับตาม ปรับเลื่อนได้นะครับนะตามความเหมาะสมนะครับนะ อ่ะทีนี้นะครับนะถ้าคุณครูไม่ปรับขนาดนะครับนะจากทางขวามือตรงนี้ตามอัตราส่วนนะครับคุณครูก็สามารถดึงได้ นะครับนะดึงดึงอ่ามุมขวาอ่ะมุมกว้างมุมยาวได้นะครับนะตามความเหมาะสมนะครับนะอ่ะตรงนี้เป็นสีขาวตรงนี้ก็เป็นสีขาวถ้าตรงนี้เป็นสีฟ้ามันก็อาจจะ ดูแปลกๆนะครับนะเราอาจจะ เลือกสีนะครับนะให้เหมาะสมกับ กับอะไรเอ่ยอ่านะครับกับกับรูปแบบของรายงานนะครับนะงานนำเสนอของเรานะครับนะของหน้าปกนะครับนะเราอาจจะลบขอบไป นะครับผม อ่าทีนี้เห็นไหมพอเราคลิกนะครับนะเราจะดับเบิลคลิกเลยก็ได้นะครับนะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มันจะไม่ไม่ขึ้นเป็นเป็นเป็นให้เราให้ให้เราคลิกครั้งเดียวนะครับนะมันจะไม่ขึ้นเป็นอ่าให้ให้เราสามารถที่จะพิมพ์เนื้อหาลงไปได้เราอาจจะดับเบิลคลิกก็ได้ นะครับนะถ้าคุณครูไม่ดับเบิลคลิกคุณครูอาจจะ กดส่วนตรงนี้นะครับนะแล้วคุณครูก็ ไป ไปที่หน้าหน้าของแทรกนะครับนะแทรกกล่องข้อความ นะครับนะแทรกแทรกรูปร่างเราไปแทรกข้อความนะครับแล้วก็กดเลย นะครับนะคุณครูอาจจะโอเคอาจจะทำเป็นเอกสาร ประกอบ การ สอนนะครับนะอ่ะซึ่งฟอนต์มันมีอาจอาจจะมีขนาดเล็กเกินไปนะครับแต่คุณครูก็ กดลากคลุมเลยนะครับนะแล้วก็กดไปที่หน้าแรกนะครับนะก็จะมีให้เราเปลี่ยนลักษณะของฟอนต์นะครับนะที่คุณครูติดตั้ง ไว้แล้วนะครับนะ นะครูแค่เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับนะ เลือกฟอนต์ที่ คิดว่ามันมันน่าสนใจนะครับนะ สร้าง น่าสนใจอ่ะ ถ้าเล็กเกินไปก็ปรับขนาดได้นะครับนะคุณครูอาจจะเลือกปรับเป็น ตรงนี้เลยก็ได้ นะครับนะเป็นสี่สิบ สี่นะครับนะหรือว่าคุณครูอาจปรับเพิ่มลดจาก ขนาดตัวอักษรตรงนี้ก็ได้นะครับนะ ถ้ายังถ้ายังบางไปใช่ไหมครับนะยังมีขนาด ตัว อักษรที่บางไปก็กดตรงนี้ได้นะครับเป็นการเพิ่มความหนานะครับนะเพิ่มเงานะครับเพิ่ม เน้นข้อความด้านล่างตัวเอียงนะครับนะ เราสามารถเลือกได้ นะครับผมจะเลือกประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคไหมเริ่มน่าสนใจแล้วนะครับนะถ้า ดูว่ามันมันมันดูแคบเกินไปนะครับนะคุณครูก็สามารถ คลิกที่กล่องข้อความแล้วก็ลากเพิ่มได้นะครับนะจัดรูปแบบนะครับนะของตัวอักษรได้นะครับนะอาจจะอยู่กึ่งกลางนะครับนะ อ่านะครับจัดแนวชิดซ้ายนะครับนะชิดขวานะครับนะอาจจะครูแค่เน้นครูแคนเป็นเป็นเป็นจากตรงกลางดีกว่านะครับเราก็สามารถเพิ่มขนาดได้อ่าโอเค อ่ะ โอเคครับนะอ่าเริ่มน่าสนใจแล้วเริ่มน่าสนใจแล้ว ทีนี้นะครับนะยังมีพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับนะเราอาจจะ แทรกนะครับนะรูปภาพหรืออะไรเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับนะทีนี้ ตรงนี้นะครับนะครูแคน เว้นพื้นที่ว่างไว้เพื่อที่จะใส่หัวข้อเรื่องนะครับนะ อ่านะครับนะเหมือนเดิมครับ นะครับนะอ่า เราก็ไปที่ รูปร่างนะครับนะตำแหน่งของรูปร่างตรงนี้มันจะมีลักษณะ กล่องข้อความนะครับนะคุณครูก็ไปคลิกได้เลยนะครับนะแล้วก็มา ลาก นะครับนะมามามา มาวางไว้ที่ นะมาคลิกที่ รูปร่างของเรานะครับนะจะปรากฏเป็นลักษณะของ ของข้อความให้เราสามารถที่จะ พิมพ์ลงไปได้นะครับนะอ่ะเราก็พิมพ์เลย นะครับนะว่า ว่าอะไรดี เรื่องวันนี้ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับทำเรื่องของ อา อ๋อนะครับนะเป็นฟอนต์สีขาวอยู่คุณครูเลือกเปลี่ยนเป็นสีดำก่อนก็ได้นะครับนะ อาหารและ อ่าและ สาร อาหารนะครับนะ นะเอกประกอบการเอกสารประกอบการสอนนะครับนะอ่านะครับเอาเรื่อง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 อ่ะโอเคนะครับนะเดี๋ยวเรื่องเราค่อยใส่ในในกล่องข้อความสีขาวตรงนี้ดีกว่านะครับนะเพื่อเป็นการสร้างความน่าสนใจนะครับนะอ่าเรื่องของอาหารและสารอาหาร อ่าของนักเรียน ชั้นไหนชั้น ประถม ศึกษา ปีที่ หกนะครับนะอ่ะโอเค นะครับนะเราก็ อ่า อ่าลากคลุมนะครับข้อความแล้วก็ไปเปลี่ยน ขนาดเป็นตัวหนานะครับนะเพิ่มขนาดของ ของตัวอักษรถ้ารูปแบบของตัวอักษรไม่น่าสนใจคุณครูก็สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับนะไปเลือก ฟอนต์ที่น่าสนใจได้นะครับนะ นะจากตรงนี้เลย นะครับ อ่าโอเค ทีนี้ตรงนี้นะครับนะคุณครูอาจจะแก้ไขทั้งหมดนะครับในส่วนของอ่าของฟอนต์นะครับนะหรือว่าคุณครูอาจจะแก้ไขบางส่วนนะครับแต่ตรงนี้เห็นไหมครับนะชั้นประถมศึกษาปีที่หกมันจะอยู่คนละบรรทัดกันเราก็อาจจะปรับขนาดให้ตัวเล็กลงนะครับนะเพื่อให้ให้อยู่ในบรรทัดเดียวกัน นะครับนะ โอเค นะครับ เราก็สามารถที่จะ อ่านะครับนะเลื่อน อ่าเลื่อนนะครับนะเลื่อนเลื่อนเลื่อน อ่าลักษณะของข้อความได้นะครับนะ อ่านะครับจัดตำแหน่งให้มันเหมาะสม นะครับ จัดตำแหน่งให้เหมาะสม โอเค อ่าโอเคแล้วเมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วว่าอ่านะครับนะวงกลมตรงนี้เราจะใส่อะไรเอ่ยจะใส่เรื่องนะครับนะถ้าคลิกตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกเลยก็ได้นะครับนะแล้วก็อ่า คำว่าเรื่องลงไป อ่านะครับพิมพ์ไปแล้วนะแต่ว่าฟอนต์มันเป็นสีขาวอยู่ก็สามารถดับเบิลคลิกแล้วก็เปลี่ยนสีฟอนต์ได้ นะครับนะเพิ่มขนาดเป็น อ่าตามความต้องการละเลือกลักษณะฟอนต์นะครับนะที่คุณครูต้องการ นะครับ ได้ อ่านะครับนะเพิ่มอีกนิดนึง อ่าสี่สิบมากไปคุณครูอาจจะไปคลิกนะครับนะที่ขนาดของฟอนต์แล้วคุณครู อ่าลากคลุมนะครับแล้วก็กำหนดเองอาจจะเป็นสามสิบ แปดดูซิอ่าโอเคได้นะครับ อ่าเราก็จะได้แล้วนะครับนะเป็นปกของรูปแบบของงานรายงานการนำเสนอ นะครับนะในส่วนของเนื้อหาคุณครูก็สามารถที่จะ จัดวางนะครับนะหรือว่าสร้างเนื้อหาเพิ่มเติมได้นะครับนะและทีนี้เราจะเพิ่มสไลด์ยังไงนะครับนะให้คุณครูคลิกนะครับนะตรงนี้เลยนะครับนะสไลด์ใหม่นะครับนะ โอเค นะครับนะตรงนี้สไลด์ใหม่ตรงนี้ก็ได้ นะครับนะโอเคนะครับนะหรือว่าคุณครูอยากจะคัดลอกนะครับนะสไลด์จากด้านบนนะครับนะอ่านะครับนะมาอีกอ่าหนึ่งเฟรมด้านล่างนะครับนะคุณครูก็คลิกขวานะครับนะแล้วก็กดไปที่ทำซ้ำสไลด์นะครับโอเคสไลด์อ่ารูปแบบเดียวกันนะครับจากด้านบนก็อ่าจะถูก อ่านะครับนะ copy นะครับนะมายังสไลด์ที่สองนะครับนะได้ง่ายๆเดี๋ยวก็ลบง่ายๆนะครับนะกดแล้วก็ กดลบอ่านะครับ backspace ปกติเลยนะครับนะอ่านะครับคุณครูลองไปทำกันดูนะครับนะไม่ได้ยากนะครับนะมีข้อสงสัยตรงไหนยังไงนะครับนะสามารถสอบถามทางวิทยากรได้นะครับนะเราเน้น การออกแบบนะครับนะที่น่าสนใจนะครับนะ เพื่อให้คุณครูสามารถนำไป สร้างชิ้นงานนะครับนะนำเสนอ เพื่อที่จะประกอบการเรียนการสอนนะนะครับนะออนไลน์กับนักเรียนได้นะครับผม